แกนนอนทีวีตอน เทคนิคการคุยการเมือง เทคนิคการคุยการเมืองก็คือว่าทำยังไงเนี่ยการคุยการเมืองของเราเนี่ยจะสามารถทำให้การสนทนานั้นไม่ล่ม ปากอ่าวซะก่อน การล่มปากอ่าวคืออะไรเช่น เวลาคุยกันเริ่มต้นคุยกันนี่อาจจะ ยังไม่ทันไรเลยก็ การสนทนาก็ ยุติลงไม่สามารถคุยกันต่อได้อันนี้เราจะเจอปัญหาบ่อยมากนะครับในการสนทนาทางการเมืองในบรรยากาศที่ เรียกว่าอะไรมีบรรยากาศกีฬาสีบางคนก็แบ่งเป็นสีเหลืองสีแดงสีชมพูสีฟ้าสีอะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าเราจะทำยังไงครับให้การคุยทางการเมืองนั้นสามารถคุยต่อเนื่องกันได้โดยที่แต่ละฝ่ายนั้นมีความสุขในการที่จะคุยทางการเมือง อย่างบางทีเนี่ยในบ้านเราเนี่ยก็อาจจะมีคนที่หลากสีนะครับหมายความว่า พ่อก็อาจจะสีหนึ่งพี่น้องก็อาจจะสีหนึ่งเวลาการคุยการเมืองในบ้านเนี่ยมักจะเกิดขึ้นบนโต๊ะอาหาร การคุยยังไงเพื่อจะทำให้การคุยการเมืองเป็นเรื่องที่เป็นวัฒนธรรมในสังคมนะครับสามารถคุยกันได้โดยที่ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน หลักการสำคัญก็คือว่าเราอย่าพยายามคิดจะเอาชนะใคร ในการคุยทางการเมืองจริงๆเรื่องประชาธิปไตยเนี่ยอาจยังเป็นเรื่องภายหลังนะครับอาจจะไม่ใช่เรื่องแรกๆที่เราคุยกันนะครับแต่ว่าถ้าเราเริ่มต้นจากการคุยเรื่องใกล้ๆตัวก่อนนะคุยเรื่องเศรษฐกิจเรื่องปากท้องเรื่องสถานการณ์ทางบ้านทางการบ้านทางการเมือง เรื่องแบบนี้จะทำให้การสนทนานั้นคุยไปได้นะครับแต่ถ้ามาดีเฟนกันหรือมายืนยันกันว่าฉันเป็นเหลืองดีกว่าฉันเป็นแดงดีกว่าฉันเป็นอะไรดีกว่าถือข้างสีไหนเนี่ยจะทำให้การสนทนานั้นเป็นไปด้วยความยากลำบาก เราก็สามารถที่จะใช้ข่าวสารที่ลงในสื่อมวลชนต่างๆนะครับมาเปิดประเด็นพูดคุยกันอย่างเช่นตอนนี้ คนสนใจเรื่องเกี่ยวกับปัญหาเรื่องน้ำท่วมที่ภาคใต้ กับการจัดการของรัฐบาล ผมคิดว่าเรื่องอย่างนี้ประชาชนนั้นเหมาะที่จะ นำประเด็นเหล่านี้มาในการวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับเช่นเราอาจจะตั้งประเด็นว่าเนี่ยเรื่องน้ำท่วมเนี่ยการแก้ปัญหาของรัฐควรจะแก้ปัญหายังไงอย่างเช่นข่าวล่าสุดที่มีปัญหาเรื่องการเยียวยาการน้ำท่วมตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับก็ยังไม่ได้รับการดูแลเลยนะครับคนละ 5,000 บาทจนชาวบ้านเนี่ยที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยออกมาชุมนุมประท้วงที่ศาลากลางนะครับแล้วก็หยิบประเด็นเนี่ยมาขยายมาพูดคุยต่อแทนคุยการเมืองในบ้านเนี่ยเราต้องพยายามประคับประคองบรรยากาศการคุยไม่ให้กลายเป็น ไม่ให้กลายเป็นก็เรียกอะไรทำให้มันเกิดสงครามบนโต๊ะอาหารนะให้แต่ละฝ่ายได้มีโอกาสให้ความเห็นนะครับเราอาจจะ ไม่ต้องคัดค้านทุกเรื่องนะครับ กับฝ่ายตรงข้ามที่มีความเห็นที่แตกต่างนะ นี่เป็นเรื่องศิลปะที่เราจะประคับประคองนะแล้วถ้าเราสร้างทำให้คนที่ร่วมสนทนากับเราเนี่ยสามารถที่จะรักษาบรรยากาศหรือประคับประคองการสนทนาทางการเมืองเนี่ยไว้ได้เนี่ยนี่ก็จะเป็นการสร้าง วัฒนธรรมประชาธิปไตยในครอบครัว คือใน Twitter นี่ก็ดี คือมันแตกต่างจาก Facebook นะใน Facebook นี่เราส่วนใหญ่คนที่แอดกันก็เป็นคนที่มีความคิดเห็นในทางเดียวกัน แต่ว่าใน Twitter เนี่ยคนมันคุยกัน บน ฐานที่อาจจะมีความแตกต่างกันทางความคิดทางการเมืองพอสมควรนะ อย่างเช่นคนที่เคยเป็นเขาเรียกว่าเป็นคู่ที่ทวิตกันแรงๆดุเดือดหน่อยเนี่ยก็อย่างเช่นคุณปูเข็มอะไรเงี้ยซึ่งเป็นคนที่ฝึกการนักรบศรีวิชัยของทางฝ่ายพันธมิตรนะซึ่งตอนนี้เขาไม่ไปร่วมกับพันธมิตรแล้ว ก็ คุณปูเข็มนี่ก็เป็นคนที่ออกจะแรงๆนะออกจะแรงๆแต่ว่า ผมจับทางเขาได้ตั้งแต่ต้นละ แล้วก็ผมคิดว่าเวลาคุยกับเขาเนี่ยถ้าเรายืน ให้ดีนะก็คือคุยแต่ว่าอย่าคุยแรงนะผมเวลาใครชวนผมคุยแรงๆนี่ผมไม่คุยอ่ะการคุยกันการเมืองแบบ โดยการไม่มีเหตุผลแล้วก็ใช้ความรุนแรงข่มขู่กันเนี่ยมันไม่มีประโยชน์ นะแล้วก็การสนทนากันใน Facebook ใน Twitter เนี่ยมันมีคนอื่นเฝ้าตามด้วยเวลาเขาเขียนอะไรที่มันดูแล้วมันไม่มีเหตุมีผลเนี่ยมันจะทำให้คนเนี่ย คนเขาก็จะตัดสินนะว่าใครเป็นคนมีเหตุมีผลหรือเป็นคนที่มีนิสัยยังไง นะ ก็ ช่วงหลังก็ดูแกพูดจา ดีขึ้นเยอะนะแล้วก็มีในบางจังหวะก็มีน้ำใจในการสนทนา ใน Twitter ผมก็จะมีหมอตุลด้วยนะ ผมก็คุยหมอตุลผมชวนหมอตุลไปดีเบต กับ อาจารย์สมศักดิ์ แล้วก็จริงๆผมเคยชวนหมอตุลว่าอยากจะจัดรายการทีวีด้วยกันนะ ผมเคยชวนหมอตุลมาจัดรายการทีวีด้วยกัน2 ครั้งนะครั้งล่าสุดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเจอแกที่ออกไปที่ออกอากาศที่สปริงนิวแล้วก็ผมระหว่างการออกอากาศนั้นผมก็เลยชวนแกอีกรอบหนึ่งว่าทำไมเราสองคนเนี่ยไม่มาจัดรายการทีวีด้วยกัน ผมนิยมนะนิยมชมชอบเวลาเราคุยกับคนที่มีความต่างทางการเมืองแต่ว่าถ้าเรายังสามารถรักษา วิธีการพูดคุยกันได้เนี่ยผมไม่ได้มีปัญหากับคนที่มีความเห็นต่างทางการเมือง เทคนิคสำคัญก็คือเวลาเราทำอย่างเงี้ยหนึ่งเราต้องใจเย็น การคุยการเมืองต้องใจเย็นสองเนี่ยจะต้องเป็นคนที่รับฟัง แม้ เพราะมันมีความชอบธรรมใช่ไหมฮะคนที่กล่าวหามาเนี่ยเขาอาจจะเห็นว่ามันมีภาพมีข้อมูลเช่นนั้นเขาอาจจะ เรียกว่าอะไร มีความรู้สึกร่วมอะว่าเอ๊ะอย่างนี้มันเรื่องไม่ถูกต้องเราก็ต้องเข้าใจเขาว่าเขาก็มองเห็นว่า เนี่ยอยากจะเห็นประเทศเนี่ยมันดีนะครับงั้นเราก็ต้องรับฟังนะหน้าที่ของเราก็คือการหาเหตุผลหรือการตั้งข้อสังเกตในการที่จะทำให้เพื่อนร่วมสนทนาเนี่ยสามารถที่จะมอง เรื่องราวต่างๆนั้นได้หลายมิติและมองได้รอบด้านมากขึ้นและไม่ตกเป็นเหยื่อของการโฆษณาชวนเชื่อของภาครัฐ
ส่วนใหญ่จะเจออย่างเงี้ย ไม่เชื่อผมเชื่อคนเสื้อแดงโดนทุกคนนะฮะ คิดคล้ายๆอบกนะแต่ผมคิดว่าเฮ้ยเราไม่ไปพูดเรื่องการเมืองแต่เราจะ แก้ตัวให้คนเสื้อแดงดีกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้เผาบ้านเผาเมือง
เรื่องหลักๆที่คุณบัญชาเนี่ยเขามีปัญหาระหว่างการสนทนากับเพื่อนที่ทำงานก็คือ จะถูกมักจะโยน ลูกประเด็นเรื่องว่าเสื้อแดงเนี่ยเป็นคนเผาบ้านเผาเมืองนะ อันนี้เราได้ยินกันบ่อยใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นประเด็นที่ทำให้คนเสื้อแดงเนี่ย เกิดภาวะกระอักกระอ่วนนะเราจะต้องคอยพยายามตอบโต้และอยู่ในฐานะของฝ่ายตั้งรับ มีเรื่องน่าสนใจคือ คุณบัญชาเล่าให้ฟังว่าเขามีความรู้เรื่องกับการออกแบบสปริงเกอร์อะไรเงี้ยเขาจะพูดเรื่องว่าเอ๊ะมันมีข้อน่าสังเกตนะครับว่า ทำไม ระบบสปริงเกอร์ที่ออกแบบไว้มาเป็นอย่างดีนะทำไมเนี่ยเมื่อเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ขึ้นเนี่ยระบบสปริงเกอร์ถึงไม่ทำงาน ส่วนผมเนี่ยผมก็จะตั้งข้อสังเกตอย่างเช่นกรณีคนที่อยู่ในภาพที่มี wristband แล้วก็ มีการนำภาพที่ชัดเจนใบหน้าชัดเจนน่ะ เผยแพร่กันอยู่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยแต่แปลกใจมากที่ มีภาพชัดขนาดนี้รัฐบาลไม่สามารถตามหาได้ว่าคนคนนั้นเป็นใคร เหตุการณ์เพลิงไหม้เซ็นทรัลเวิลด์นั้นเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่มีความสลับซับซ้อน มากกว่าสิ่งที่เราเห็น นะครับซึ่งตรงนี้ไม่เป็นไรฮะเรา ยังมีโอกาสนะครับในการที่จะพิสูจน์ความจริงเหตุการณ์ 6 ตุลานั้นใช้เวลาเป็น 10 ปีนะครับกว่าจะพิสูจน์ได้ว่าคนที่อยู่ข้างในนั้นเนี่ยไม่ใช่พวก คอมมิวนิสต์นะแต่เป็นเพียงนักศึกษานะครับแล้วก็ไม่มีถ้ำอะไรอุโมงค์ใต้ดินมีการนำอาวุธเข้ามาเป็น จำนวนมากแล้วมาต่อสู้กับ เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับแต่สุดท้ายก็เห็นเลยว่าคนในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในเหตุการณ์ 6 ตุลาปี 2519 นั้นเป็นผู้ที่ถูกกระทำ